พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ คำตรัสสอนของพระพุทธองค์ เดรัจฉานวิชาไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์สามอย่าง พราหมณ์ ปาฏิหาริย์สามอย่างมีอยู่ สามอย่างคือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ หนึ่ง พราหมณ์ อิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้ กระทำอิทธิวิธีมีอย่างต่างๆ ผู้เดียวแปลงเป็นหลายคน หลายคนแปลงเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้ง ทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้อง ผ่านทะลุฝา ทะลุกำแพง ทะลุภูเขา ดุจไปในอากาศว่างๆ ผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดิน ได้เหมือนในน้ำ เดินไปได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีก ทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ พราหมณ์ นี้แลอิทธิปาฏิหาริย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้โดยอาศัยนิมิต ย่อมทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคนฟังเสียงของมนุษย์หรือของอมนุษย์หรือของเทวดา แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคนฟังเสียงแห่งวิตกวิจารณ์ ของบุคคลที่กำลังวิตกวิจารณ์อยู่ แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคนกำหนดใจของผู้เข้าสมาธิอันไม่มีวิตกวิจารณ์ ด้วยใจของตนแล้วรู้ว่า มโนสังขารอันท่านผู้นี้ตั้งไว้เช่นใด ในลำดับแห่งจิตนี้ จักเกิดวิตกชื่อโน้นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย พราหมณ์นี้แลอาเทศนาปาฏิหาริย์ สาม พราหมณ์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้ย่อมพร่ำสอนว่า ท่านทั้งหลายจงตรึกอย่างนี้ อย่างนี้ อย่าตรึกอย่างนั้น อย่างนั้น จงทำในใจอย่างนี้ อย่างนี้ อย่าทำในใจอย่างนั้น อย่างนั้น จงละสิ่งนี้ สิ่งนี้ เสีย จงเข้าถึงสิ่งนี้ สิ่งนี้ แล้วแลอยู่ ดังนี้ พราหมณ์ นี้แลอนุสาสนีปาฏิหาริย์ พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่สิบสอง เดรัจฉานวิชา หน้าที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด